กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสรุปอัปเดต Survive the Night เวอร์ชัน สามจุดหกจุดหนึ่ง นะครับ ซึ่งของทั้งหมดในอัปเดตนี้นะครับ ก็จะมีดังนี้เลย เมื่อท่านผู้ชมพร้อมที่จะรับชมกันแล้ว งั้นเราไปรับชมพร้อมๆกันเลย มาที่อัปเดตแรกครับกับ Skin Slasher อันใหม่นะครับ นั่นก็คือตัวนี้เลย ชื่อว่า The Ranch นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น skin ของตัว Murderer นะครับ ซึ่ง The Ranch เนี่ยจากที่ผมลองเอาคำว่า The Ranch ไปพิมพ์ใน Google เนี่ย คือมันเหมือนมันเป็นนิยายครับผมเป็นภาพยนตร์เนี่ยครับ ซึ่งหน้าตาจริงๆของ The Ranch นะครับ เวอร์ชันแบบตัวจริงๆ มันไม่ใช่แบบเวอร์ชัน Roblox อะไรเนี่ย หน้าตาจริงๆ มันจะประมาณนี้นะครับสำหรับ The Ranch คือแบบผมเห็นครั้งแรกนี่คือขนลุกเลยครับ เออขนลุกเลยอ่ะ อันนี้ส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวผมดูเผินๆนะไอตัว The Ranch เนี่ยมีความคล้ายคลึงกับชายกายมากเลยครับ แต่ชายกายจะสูงกว่า The Ranch นะครับผม แล้วก็ผอมกว่าครับ The Ranch นี่คือจะเตี้ยกว่า แล้วก็พอมีเนื้อมีหนังโผล่ออกมานะครับ แต่เหมือนกับ The Ranch เนี่ยจะอ้าปากกว้างกว่าตัวชายกายนะครับ คือถ้าเกิดท่านลองเอาคำว่า The Ranch เนี่ยไป search ใน Roblox นะครับ มันจะเด้งหน้าต่างเกมเนี้ยขึ้นมาเป็นเกมแรกเลยครับ เป็น The Ranch เวอร์ชัน Remaster นะครับผม ก็หากใครอยากจะลองไปเล่นเนี่ยก็ลองไปเล่นกันได้นะครับ คนเล่นนี่ก็อยู่หลักพันนะครับ ห้าพัน หกพัน ถือว่าเยอะอยู่นะครับสำหรับ map The Ranch Remaster นะครับ โอเคกลับมาที่เรื่องของ The Ranch กันต่อนะครับใน Survive the Night ก็สำหรับตัวนี้นะครับ ขายอยู่ในร้านค้าฟีเจอร์นะครับ ราคา ห้าร้อย พี ไอ ไอ นะครับ ใครสนใจอยากจะซื้อเนี่ยก็สามารถไปซื้อกันได้นะครับ อัปเดตต่อมาครับ ได้มีการเพิ่ม Bundle อันใหม่มา หนึ่ง Bundle ด้วยกันครับ นั่นก็คือ Bundle อันนี้เลย ชื่อว่า Enhanced Regulator ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็สำหรับความสามารถของ Bundle อันนี้ครับ นั่นก็คือเพิ่มเลือด หนึ่ง หน่วย แล้วก็เพิ่มความเร็วในการ cooldown ของเกียร์นะครับ ซึ่ง Bundle นี้ใช้คู่กับ Blowtorch นะครับ ซึ่งก็เป็น skin ของประแจนั่นแหละครับ ของ Vash นั่นแหละ สามารถที่จะซ่อมล็อกเกอร์ได้นะครับผม แล้วก็สามารถที่จะซ่อม barricade ได้ด้วยนะครับ เออ อันนี้คือแบบน่าสนใจมากเลยครับ ผมสนใจตรงที่มันซ่อม barricade ได้นี่แหละ ส่วนล็อกเกอร์นี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ถือว่าเจ๋งดีนะครับสำหรับ Bundle อันนี้ ใครอยากจะซื้อ Bundle เนี้ยก็ไปซื้อกันได้นะครับ อัปเดตต่อมาครับได้มีการเพิ่มสกินเกียร์มาใหม่ถึง สาม สกินด้วยกันนะครับ อันแรกครับนั่นก็คือ Fog Machine นะครับ เป็นเครื่องพ่นควัน เป็นสกินของ Road Fair อันที่สองครับนั่นก็คือ Boxer Wash นะครับ เป็นสกินของ Wash นะครับ คือถ้าเกิดดูจากลักษณะหน้าตาโมเดลแล้วเนี่ย ผมคิดว่ามันไม่ใช่โมเดลปั้นเองครับ มันน่าจะเป็นฟรีโมเดลครับสำหรับสกินประแจตัวนี้นะครับ เพราะว่าผมเคยเห็นใน Roblox Studio อยู่นะครับสำหรับไอ้ประแจอันนี้นะครับนะ อีกอันนึงนั่นก็คือ Tech Wash นะครับผม อันนี้ก็เป็นสกินของ Wash เหมือนกันนะครับ สำหรับใครที่อยากจะได้ สาม สกินนี้นะครับ สามารถเปิดกล่องสุ่มกันได้นะครับ อัปเดตต่อมาครับได้มีการเพิ่มโคมไฟอันใหม่มา หนึ่ง โคมไฟด้วยกันครับ นั่นก็คืออันนี้เลยครับ ชื่อว่า คิว ซี Umbrella นะครับ เป็นโคมไฟที่เป็นร่มนะครับ อันนี้คือส่วนตัวนะครับ ผมถือว่าชอบมันค่อนข้างมากเลยครับ เพราะว่ามันดูแบบเรียบง่ายดีแล้วก็ค่อนข้างแปลกด้วย คือมันไม่ค่อยมีพวกแบบโคมไฟประเภทแบบร่มเลยครับ เออที่ผ่านมา อันนี้เป็นอันแรกเลยที่เป็นร่มนะครับ ถือว่าสวยเดียว แต่ผมดูจากลักษณะหน้าตาแล้วเนี่ย ผมไม่ทราบว่ามันมาจากเรื่องอะไรกันแน่ เออ ผมค่อนข้างคุ้นกับหน้าตามันอะแต่ก็ไม่รู้ว่ามันมาจากเรื่องอะไรกันแน่ ถ้าเกิดใครรู้นี่ก็คอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับใครที่อยากจะได้สกินโคมไฟอันนี้มานะครับ ก็สามารถเปิดกล่องสุ่มกันได้นะครับ อัปเดตต่อมาครับ อันนี้คือผมขอเอ่อมัดรวมทั้งสองอันเลยนะครับ เป็นอันสุดท้ายไปเลยนะครับ นั่นก็คือได้มีการเพิ่มเสียง Taunt กับเสียง Scream มาอย่างละหนึ่งนะครับ เสียง Taunt นะครับ นั่นก็คืออันนี้เลย ชื่อว่า Rider นะครับ ส่วนเสียง Scream ครับ นั่นก็คือเสียงนี้เลย ชื่อว่า No No นะครับ ใครอยากได้สองเสียงนี้มานะครับ ก็เปิดกล่องสุ่มกันได้นะครับ ต่อมาครับเรามาดูทางด้านของอัปเดต Change กันบ้างนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดครับของคลิปในวันนี้ ก็หากผมพูดผิดพลาดตรงไหนและข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอะไรกับคลิปนี้บ้าง ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรก ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ก็บ๊ายบายครับ